ผมเคยถามประโยคนี้กับผู้คนมากมายว่า ใครอยากจะรวยบ้าง แล้วผมก็ได้คำตอบที่ชัดเจน และเป็นเสียงเดียวกันว่า ทุกคนอยากรวย ผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่อยากรวยแน่นอนครับ แต่หนทางที่จะนำไปสู่ความร่ำรวยนั้น ต้องอยู่บนพื้นฐานของคำว่า ทัศนคติหรือความคิดที่ดีด้วย แต่ไอ้ครั้นที่จะมีแต่ทัศนคติหรือความคิดที่ดีอย่างเดียว มันก็ไม่ได้ ต้องลงมือทำด้วยนะครับ ถึงจะรวย แต่ที่แน่ๆ หากทุกคนตัดคำว่าอย่าออกไปจากชีวิตได้ ชีวิตของทุกคนก็จะดีขึ้น ถ้านำไปใช้ให้ถูกต้องและถูกทาง แล้วไอ้คำว่าอย่านั้นมันมีผลอย่างไร เอาไปใช้อย่างไรถึงจะได้ผล วันนี้ผมมีแนวคิดการนำเจ็ดคำว่าอย่ามาให้ทุกคนได้นำไปปรับใช้เพื่อพลิกชีวิตของตนเองให้ดีขึ้น ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง อย่ายอมจำนน การยอมรับชีวิตที่เป็นอยู่ โดยที่คุณไม่คิดจะต่อสู้กับการมีชีวิตที่ดีกว่า เพื่อการงานที่ดีกว่า การมีรายได้ที่มั่นคงกว่า หากคุณยอมจมปลักอยู่กับที่กับสิ่งเดิมๆ นั่นหมายความว่าชีวิตของคุณไม่มีทางเดินไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอน ดังนั้นจงอย่ายอมจำนนกับชีวิตที่เป็นอยู่ จงท่องเอาไว้ในใจเสมอ และท่องให้ขึ้นใจว่ามันต้องดีกว่าเดิม มันต้องดีกว่าเดิม และต้องดีกว่าวันนี้เสมอ สอง อย่าเพ้อเจ้อ ทุกคนล้วนแล้วอยากได้อยากมี แต่ถ้าหากมัวแต่พูดแล้วไม่ลงมือทำสักที คำพูดเหล่านั้นก็เป็นเพียงแค่ลมปาก หากเราลงมือทำเมื่อใด คุณก็จะได้เห็นเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น หากลงมือทำแล้วล้มเหลว ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย หยุดเพ้อเจ้อสักที แล้วลงมือทำซะ สาม อย่าฟังคนอื่นมากจนเกินไป ไม่มีใครหวังดีกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับหากคุณเชื่อในคำพูดของคนอื่น ฟังคำพูดของคนอื่นมากจนเกินไป คำพูดติดลบเหล่านั้นจะเข้ามากระทบกระเทือนภายในจิตใจของตัวคุณ และทำให้ตัวคุณเกิดความกลัว การที่คุณไม่เห็นค่าของตัวเองนั้น เป็นสิ่งที่แย่ที่สุด และจะเป็นสิ่งที่คอยบ่อนทำลายคุณและอนาคตของคุณในที่สุด หัดฟังเสียงหัวใจของตัวเองบ้าง แล้วหนทางของคุณจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น สี่ อย่ามีข้ออ้าง หากคุณหาข้ออ้างที่จะไม่ทำสิ่งนั้นๆ นั่นคือคุณไม่พยายามที่จะหาหนทาง ทั้งๆที่คุณรู้ว่าตัวเองสามารถทำได้อย่างแน่นอน คนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเขาจะไม่คิดแบบนี้ หากเขาบินไม่ได้ เขาก็จะวิ่งไป และถ้าหากเขาวิ่งไม่ได้ เขาก็จะเดินไป เพราะเขาไม่มีข้ออ้างใดๆในการดำเนินชีวิต ขอแค่คุณมีความพยายาม เลิกอ้างนู่นอ้างนี่สักทีถ้าชีวิตยังติดข้ออ้างอยู่ คุณก็ไม่มีทางทำอะไรได้สำเร็จ ห้า อย่าลืมอนาคต หากในหัวของคุณมีแต่งาน ไม่มีการวางแผนเพื่ออนาคตของคุณ นั่นคือความเสี่ยง เพราะคุณมีแต่งานไม่มีการวางแผน นั่นเท่ากับว่าตัวคุณเองกำลังจมปลักอยู่กับสิ่งเดิมๆ และไร้อนาคต พร้อมกับความเสี่ยงที่คุณกำลังจะเจอในไม่ช้า จงวางแผนอะไรบ้าง ตระเตรียมอะไรไว้บ้าง เพื่อการันตีอนาคตของตัวคุณ หก อย่าปิดกั้นตัวเอง การปิดกั้นตัวเองไม่เข้าหาผู้คน ไม่เข้าสังคม ไม่วิ่งหาโอกาสที่มี หรือโอกาสที่ใครหยิบยื่นให้ แล้วไม่ไขว่คว้า ถ้าคุณมัวแต่กลัวและปิดกั้นตัวเอง คุณก็จะเหมือนอยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ คุณจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะชีวิตคุณจะไม่มีแรงกระตุ้นและแรงสนับสนุนใดๆจากสังคมรอบกาย จงเปิดตัวเองเพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เจ็ด อย่ากลัวความล้มเหลว หากคุณคิดว่าทำอะไรลงไปแล้ว แล้วล้มเหลว กลัวจะเสียเวลาในการใช้ชีวิต กลัวที่จะเสียเงินทองในการลงทุนไปนั้น ถ้าคุณคิดแบบนั้น นั่นคือคุณคิดผิด เพราะการที่เราไม่ลงมือทำอะไรเลย นั่นก็คือความล้มเหลวอย่างหนึ่ง ถ้าคุณสังเกตดีๆว่าคนที่เขาไม่ทำอะไรเลยนั้น เขามักจะจน และใช้ชีวิตล้มเหลวมากกว่าคนที่ลงมือทำ ทุกครั้งที่เราล้ม เรามักจะล้มไปข้างหน้า และได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดอยู่เสมอ เมื่อเราพยายามเดินต่อไปข้างหน้า เราก็จะได้ล้มท่าใหม่ๆ อย่างแน่นอน พี่น้องครับ แนวคิดทั้งหมดนี้ หากพี่น้องนำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตตนเองได้ ก็จะเกิดแต่ผลดี และผมเชื่อว่าชีวิตของทุกท่านจะดีขึ้นได้อย่างแน่นอน หากไม่เชื่อก็ลองลงมือทำ อย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่พร่ำ อย่ามัวแต่บ่น หากชอบก็กดไลค์ หากใช่ก็กดแชร์ แต่ที่แน่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ก่อนก็จะดีนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย